ครับเดี๋ยวเรามาเทสเครื่องบินน้ำนะครับ อันนี้ลำนี้ส่งไปราชบุรีนะครับลำนี้บินได้นะครับ ลงน้ำได้แล้วก็วิ่งบนบกได้นะครับ สามารถหมุนรอบตัวเองได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเล่นลอยน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสลงน้ำกันเลยนะครับ ครับลมยังแรงอยู่ เนี่ยเล่นเป็นเรือได้เลยครับไม่ต้อง กลัว จมน้ำ บินขึ้นได้เลยนะครับ บินขึ้นจากบนบกก็ได้นะครับ ในน้ำก็ได้